ใจดีเขาโทรมาคุยเขาเพิ่งรู้วันนี้ นะ ใช่ครับผมนี่แหละนะคือประเด็นแหละเอาบอกง่ายๆนะ นี่คือปัญหาเลยปัญหาใหญ่เลยนะครับแต่เรื่องอื่นยังพออนุโลมได้แล้วกันไปก็ไม่มีปัญหา ใช่ไหม แต่แกไม่รู้เรื่องนี่สิคือประเด็นน่ะ เอาชื่อแกไปอ้างนี่แหละมันเสียนะ FC นะแอนว่ามันเสีย นะจริงๆนะมันไม่ถูกต้องอ่ะ นี่โมโห แอดก็ไปฟังพอสมควรนะแต่เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ นะ แอดก็ไปฟังพอสมควรแต่แอดเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาไม่พูดถึง ตัวเองว่า ใช่ไหม ใช่ละสินะครับแอดก็เลยงงเลยว่าเอ้า เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาก็พูดถึงเรื่องตัดน้ำตัดอะไรเขาก็บอกเขาขอโทษมันอาจจะไม่เรียบร้อยอะไรเขาก็เราก็ยังเข้าใจอยู่ตรงนี้แต่พอช่างใหญ่เขาคุยเมื่อเช้านะครับเขาก็เพิ่งรู้แหละช่างใหญ่ก็เพิ่งรู้เมื่อเช้าด้วย นะ เพิ่งรู้ว่าเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาโทรมาคุย อ้าวพอโทรมาคุยอย่างนี้อ้าวเขาต้องรีบขึ้นไลฟ์สิมันก็ต้องอธิบายสิเพราะเขาไม่รู้เรื่อง อ้าวเป็นประเด็นที่อย่างเงี้ยนะครับ ใช้การอ้างนะ ใช้การอ้างของ FC ไง การอ้างของชื่อช่างใหญ่อย่างเงี้ยอ้าวสมมติว่า คือพูดง่ายๆว่าFC คนนั้นน่ะ เขาอาจจะต้องการเงิน ฟังจาก การพูดของช่างใหญ่นะเขาต้องการเงินเพื่อเขาป่วยอยู่เขาจะไปรักษาอาจจะต้องการเงินนั่นแหละ แล้วมาอ้างว่าโอนให้ลุงไปแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหนี่เสียใหญ่เลยนะครับบอกตรงว่าโคตรเสีย โคตรเสียเลย นะ ผู้ใหญ่ใจดีเขาต้องการอาจจะเอาของเงินคืนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมของเงินคืนบ้างแล้วก็เอาแกเขาคงจะไปรักษาตัวแกหรือยังไงเนี่ยนะ แต่คราวนี้ว่าดันบอกว่าโอนให้ช่างใหญ่ไปแล้วเนี่ยนะช่างใหญ่เขาไม่รู้เรื่อง นี่คือประเด็นนะ ใช่ครับผมแอดเชื่อเขาเขาจะมาพูดโกหกได้ยังไง มันเรื่องเสียหายนะเสียหายของเขานะ เขาต้องออกมาชี้แจงอันนี้ถูกต้องนะครับ แอดเลยเสียเลยนะครับเสียความรู้สึกเลยนะครับอ้าวตอนแรกเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเพราะว่า เรื่องที่ผ่านมาเนาะถือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องตรงนั้นน่ะเรื่องย้ายออกเนี่ยเราก็ยังบอกโอเคยังพอได้อยู่ แล้ว แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไอ้เรื่อง ไปไม่ลามาไม่ไหว้เนี่ยนะครับหรืออะไรเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวว่างช่วงสงกรานต์เขาจะมา มาบนองค์ปู่หรือมาอะไรเขานี่แหละเขาก็จะมาคุยกับ มาลามาอะไรกับ ช่างใหญ่เขาว่างั้น เพราะก็ยังคิดถึงบุญคุณอยู่เขาพูดอย่างเงี้ยแต่แอดว่า ไม่น่ามาแล้วล่ะ <laughs> ถ้ามีเรื่องเงินเข้ามานี่ไม่น่ามาแล้วนะดูลักษณะแล้วอ่ะ เขาจะกล้ามาเหรอก็ต้องเคลียร์ตรงนี้มันจบนะ ใช่ไหมกาลเวลาไม่เปลี่ยน นี่แหละนะครับ FC แม่ไม่น่าเลยนะไอ้บอกเลยนะ FC นะไม่น่าเลย กำลังจะไปได้ดีนะออกได้ดีแล้วก็ไปได้สวย นะแต่พอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยแอดว่าไม่เริ่มไม่สวยแล้วล่ะไปไม่สวยเลยนะ ไม่ทันแล้วเละไป ไปไหนก็ไปใช่ไหม <laughs> ไม่ทันแล้ว นั่นน่ะสิ แอดว่านะอู้งานนี้นะมันเสียหายนะจริงๆเขาต้องออกมาพูดแหละเพราะว่า ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่โทรมานะ FC นะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่โทรมาบอกนะ เขาก็เนียนๆนะ เขาก็จะเนียนๆไป จะเงียบๆกลืมๆเนียนๆไป เนี่ย เอ้ยอย่างนี้ถ้ามันก็ไม่ดีนะ มันไม่ถูกนะอย่างเงี้ย ตีเนียนๆมันก็ไม่ใช่นะ ใช่ครับผมเราตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้มีปัญหานะเราก็เราถือว่าโอ้ให้อภัยได้เนาะเพราะเรื่อง ต่อนงต่อน้ำเนี่ยเขาก็คุยกัน กับพ่อใหญ่นิ่มแล้วนะครับว่าพ่อใหญ่นิ่มเขาจะรับอาสาเดี๋ยวเขาต่อให้เขาก็ว่าอย่างนี้ อันนี้ไม่มีปัญหาเราก็ตัดประเด็นตรงนั้นออกไป นะ แล้วก็เรื่องไอ้ไปแม่ลาเนี่ย เขาบอกเดี๋ยวสงกรานต์เดี๋ยวเขาจะมาเขาว่างั้น จะมาพูดคุยกับช่างใหญ่ว่าเรื่องที่จะไปเนี่ยอย่างงู้นงี้ก็ว่ากันไป แต่พอพูดเรื่องเงินขึ้นมาเนี่ย พอมีเรื่องเงินเข้ามาแทรกเนี่ยแอดว่าเนี่ยไม่มาแล้วแล้วก็หนึ่งก็กูต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ก่อน นะบอกตรงว่าคุณต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบนะให้ได้ก่อนว่า คุณได้พูดอย่างนี้จริงหรือไม่ นะ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาคงไม่โกหกหรอก นะ เขาคงไม่โกหก ใช่ครับผมนะครับนี่แหละนะครับ FC เราเลยเห็นเลยนะครับโอ้โหงานนี้นะครับไปกันใหญ่เลยนะครับงานนี้แอดบอกเลยนะไม่ใช่นะ งานอื่นเรายังพอโอเคอนุโลมได้แต่งานนี้โอเคไม่ได้แล้วนะครับถ้าคุณพูดไปแบบนี้มันเสียหายนะ คนที่เขาไม่รู้เรื่องไง แล้วเขาไม่ข้องเกี่ยวอยู่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้เอาจริงคุณจะซื้อขายคุณจะทำอะไรกัน ก็แล้วแต่คุณไม่เกี่ยวกับเขา นะมันไม่เกี่ยวแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยล่ะมันเรื่องที่เสียหายนะเสียหายเพราะเขาไม่รู้เรื่องไง จะเอาเขามาอ้างก็ไม่ได้นะครับนะ อ้าว จะไปผิดได้ไง ถามว่าจะไปผิดและการกระทำเนี่ยเกิดขึ้นจากใคร นะ จะไปโยนให้ช่างใหญ่เขาผิดได้ไงเขาไม่ได้เกี่ยว จะไปผิดตรงไหนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องตัดต่อน้ำหรือเรื่องอะไรเขาก็ไม่เกี่ยวเลยเรื่องพวกนี้เขาก็ไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะครับเรื่องเงินยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่อย่าเอาเขามาอ้าง นี่แหละตรงนี้มากกว่า นะเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรเลยเขาเกี่ยวข้องอยู่อย่างเดียวก็คือเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นี่คือเขาเกี่ยวตรงนี้ แต่เรื่องอื่นไม่เกี่ยวคุณจะทำยังไงคุณจะสร้างอะไรมันก็ไม่เกี่ยว นะแกยังบอกเป็นเงินแกเลยเหรอโอ้อย่างนั้นเลยเหรอโอ้ยตายแล้วแต่งี้ก็ไม่ใช่ไง แอดก็บอกแล้วนะว่า ถ้าเรื่องอื่นเรายังอนุโลมได้บ้างนะครับ ว่ากันแล้วกันแล้วกันไปมันก็ไม่มีปัญหาแต่พอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเสียหายเยอะอยู่ไม่ใช่น้อยนะเงินก็ไม่ใช่น้อยเขาก็บอกเงินมันเยอะ เงินไม่ใช่น้อยแต่คราวนี้ว่าเวลามาบอกกันอย่างเงี้ยมาพูดแบบนี้นะครับทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องเลย เอาเขาแสดงว่าอย่างนั้นก็คือเอาชื่อแกไปอ้างสินะ ใช่ครับผมเขาก็ชอบหาผู้ใหญ่อันนี้เข้าใจนะครับ คือเขาจะมีหลังบ้านกันระหว่าง FC อะไรเนี่ยแต่ละคนเขาก็มีหลังบ้านกันนั่นแหละแอดว่าเลยนะมีหลังบ้าน มีกันแทบทุกคนนั่นแหละมีหลังบ้านน่ะคุยกับ FC คนนู้นบ้างคนนี้บ้างก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเรื่องแบบนี้นะเขาบอกว่าคุณจะคุยกันยังไงก็แล้วแต่ช่างใหญ่เขาก็พูดบอกคุณจะคุยกันหรือยังไงมันก็แล้วไม่มีปัญหา นะเขาจะช่วยเหลือหรือไม่ก็เรื่องของคุณแต่ว่าอย่าเอาเขาไปเกี่ยวข้อง นี่คือประเด็นที่เขาต้องพูดอ่ะอย่าเอาชื่อเขาไปเกี่ยวข้องด้วย อย่าไปอ้างว่าง่ายๆดีกว่าอย่าไปอ้าง ไปอ้างที่มันเสียหายแต่เขาไม่ได้รู้เรื่องไงนี่คือประเด็นนะครับไม่รู้เรื่องเลย นะ ก็หลายเรื่องแหละนะครับ FC มันก็คือเราเข้าใจนะเรื่องพวกนี้เราเข้าใจอยู่อะแต่ว่าเรื่องนี้แกไม่รู้เรื่องจริงๆไงแกไม่ได้รู้เรื่อง คุยกันตรงๆก็มีอะไรก็คุยกันสิใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องการคุย แต่นะครับเขาก็บอกว่าให้มาคุยได้เลยเขาพูดงี้เลยมาคุย มาคุยได้เลยเขาอยากคุย เขาก็รออยู่ นะ แต่นี่มันไม่ใช่ FC นะโอ้ตายแล้วนะครับนะงานนี้มันก็งานยาวนะสิงานหยาบด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา คือพูดง่ายออกไปก็จะไปทิ้งขี้ให้แกนะ เอ็ดว่าก็ไม่ใช่ ไปทิ้งขี้ให้แกโอ้ยตายแล้วตอนแรกเราก็คิดว่ามีแต่เรื่องไอ้แค่ตรงนั้นนะเรื่องตรงนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วมันจบไปแล้วไม่เป็นไร เห็นไหม พอเจอเรื่องตรงนี้นะโอ้โหนี่มันไม่ใช่แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ เป็นเรื่องที่พูดง่ายๆว่ารับกันไม่ได้ทีเดียวนะครับ คนที่ถูกอ้างชื่อเนี่ยเขาก็รับไม่ได้ เขารับไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้โอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่ของเขาเรื่องใหญ่ของเขามากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นะครับนะเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยครับผม ใช่ไหมลงคลิปแล้ว ใช่ครับผม นี่แหละคือปัญหาใน FC นะคือจบนะไปน่าจะดูดีๆนะไปน่าจะพูดง่ายๆว่า อยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึง แต่นี่ไม่ใช่ <laughs> จากให้เขาถามถึงนะครับ แอดว่าเขาคงจะไม่ ขับรถเล็กๆไปแล้วล่ะนะน่าจะขึ้นรถทัวร์ไปแล้วดูลักษณะแล้วเนี่ยนะ อาจจะขึ้นรถทัวร์ไปแล้ว โอ้ยตายแล้วเอ็ดว่ามันไม่ถูกต้องแล้วนะดูลักษณะแล้วอ่ะ ใช่ครับผมมันหนักมาตรงนี้แหละนะครับบอกตรงว่ามันหนักตรงนี้เรื่องไอ้ย้ายเนี่ยเรื่องอย่างอื่นเนี่ยแอดยังพอว่าอนุโลมยังพอไหวอยู่ยังคุยกันได้นะ เรื่องมันไม่ใช่ใหญ่นะคุยกันรู้เรื่องอาจจะโดนตำหนิบ้างก็ไม่เป็นไร ก็พูดกันก็จบแต่เรื่องเงินนี่มันไม่ใช่ไง FC เนี่ย มันเสียหายเยอะด้วยนะครับ ใช่ครับผมเขาคงคิดแหละนะว่าแกคงจะไม่โทรมาหาหรืออะไรก็คืออาจจะนิ่มๆไปว่าง่ายๆนะไปแบบนิ่มๆถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นไม่โทรมาบอกกับลุงเนี่ยลุงก็ไม่ได้รู้นะ เอาจริง ไม่รู้เรื่องหรอกโอ้แต่ถ้าเรื่องนี้มันกระจ่างขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเสียหายนะ FC เสียหายโอ้โหโคตรเสียหายเลยเอ้า เราเป็นคน ที่เอาชื่อไปอ้างนี่วะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเสียไหมล่ะเราทั้งที่เราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นะไม่ดีนะแบบนี้สวัสดีครับคุณสุวรรณนะครับผม ไม่ดีโดยทุกอย่างเลยเอาบอกตรงนะไม่ดีอย่างเป็นอันมากเลย นะ เสียแรงนะเอาบอกตรงเสียแรงเสียแรงที่อยู่กันมานานๆนะครับเสียแรงนะครับ จริง เสียแรงที่อยู่กันมานานแล้วเสียแรงที่ไว้ใจกันนะครับนะเขาก็บอกว่าเขาก็ให้ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเขาก็ไว้วางใจแหละเพราะอยู่ด้วยกันมานานเนาะ แล้วอยู่แบบข้างกายตลอดเวลานะ โอ้โหก่อนจะไป ก็แทงแกข้างหลังซะแล้วนะครับ FC โอ้โหงานนี้นะครับโอ้โหงานนี้รับไม่ไหวทีเดียวนะ นั่นน่ะสิ ก็ฝั่งนู้นมันก็จ้องจะเล่นช่างใหญ่อยู่แล้วจะโยนความผิด ไปให้ช่างใหญ่ FC ก็ลองคิดเอามันจะผิดได้ยังไงวะ นะ แอดพูดได้เลยแกจะไปผิดอะไรเพราะแกไม่รู้เรื่อง ไอ้พวกนู้นก็โยนขี้ให้ช่างใหญ่ไง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันต้องการ เล่นงานอยู่แล้วไงจะโยนเรื่องอะไร ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกับแกสักเรื่องเลย นะไม่ว่าเป็นเรื่องไหนเป็นเรื่องซื้อขายบ้านก็ไม่เกี่ยวกัน แกก็ไม่เกี่ยว เรื่องนู้นนี้แกก็ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยคุณก็ติดต่อเองคุยกันเองอะไรกันเองทุกอย่าง นะไม่เกี่ยวกับแกสักอย่าง นะ แต่เอาความผิดไปให้แกอย่างเงี้ยมันใช่ที่ไหนอ่ะ ใช่ครับผมว่าแล้วลึกๆต้องมีใช่ไหม ใช่เสียแรงนั่นแหละนะเสียแรงที่เราก็อยู่กันมานานนะไอ้แอดก็ว่านะเอาจริง ถ้ามีแต่เรื่องเฉพาะแค่จากนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ว่าหรอกเราถือว่าโอเค นะ คนเรามันผิดพลาดกันได้แต่เรื่องเนี้ยมันไม่ได้ FC มันเจตนาไง เจตนาโดยมิชอบ <laughs> มีความเจตนาสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มันถูกเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย FC เรื่องนี้มันถูกเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่า เขารู้แล้วล่ะว่า ผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้น นะมันจะเสียหายแค่ไหนเขาต้องรู้ผลกระทบของมันแล้ว แต่นี่อ่ะลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่า เขาแสดงว่าเขาไม่คำนึงถึงสิหรือยังไงนะ ความเสียหายในครั้งนี้ ถ้าเรื่องมันไม่เปิดเผย เขาก็นิ่มๆไป เขาก็นิ่มๆไปเฉยๆไปแต่ พอมาดูตรงนี้โอ้โหนะครับพอมารู้ภายหลังเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากนะ เอาจริงๆ เหมือนเพลงสายันเลยละบอกตรงว่าเสียความรู้สึก นะ คงจะจริงใช่ไหม ใช่ครับผม ก็หากินกับช่างใหญ่มาหลายปีนะครับนะ พอออกไปก็ตอบแทนช่างใหญ่อย่างสาสม <laughs> โอ้โหเป็นไง โอ้โหเจ็บปวดไหม ใช่ครับเวลาไม่เปลี่ยน ให้ผู้แสดงตัวตนชัดเจนแสดงมาชัดเจนเราก็พอรู้แหละนะครับ เรื่อง อะไรนะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็เข้าใจอยู่ เอาจริงๆเรารู้หมดแหละเรื่องชีวประวัติแต่ละคนแต่ว่าเราไม่พูดเองอ่ะเพราะถือว่ามันยังพอรับได้อยู่ ยังพอเข้าใจได้ยังพอรับได้อันเนี้ย เราเข้าใจ แต่ เราก็ไม่พูดแต่อันนี้บางทีมันก็หนักไปไง ถ้าเรื่องไม่แดงขึ้นเราก็คิดว่ามันก็ยังเงียบๆกันอยู่ แต่ครั้นี้พอเรื่อง มันแดงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันกระจายออกมาแล้วเนี่ยก็โอ้โหดูไม่จืดเลยไปไม่สวยอีกแล้วนะครับ FC นะ จบไม่สวย